คำถามที่เราพบบ่อยหลังจากการทำเลสิกเนี่ย ยอดฮิตมากๆเลยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลังทำอาการที่มันผิดปกติต่างๆ วันนี้หมอรวมเรื่องราวของอาการหลังทำมาให้ฟังว่าอันนี้แปลกไหมอันนี้ผิดปกติไหมเดี๋ยวเรามาฟังกันดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ การมองเห็นที่ตาสองข้างไม่เท่ากันหลังทำเลสิกและสมายผิดปกติหรือเปล่าไม่ค่ะ เราสามารถที่จะเห็นไม่เท่ากันได้ เพราะว่า ลองดูดีๆก่อนทำหรือวันนี้เราใส่คอนแทคเลนส์หรือแว่นเนี่ยเราลองปิดตาดู สองข้างไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นหลังทำแม้ว่าตัวเลขจะใกล้ศูนย์มากก็ตามแล้วยังมันมีความแตกต่างของสองข้างก็ไม่ต้องตกใจนี่คือเรื่องปกติที่เราเจอได้แต่หมอแนะนำว่าเราควรจะใช้ตาสองข้างช่วยกันทำงานจะดีกว่านะคะบางคนก็ถามมาเกี่ยวกับอาการระคายเคืองตาค่ะว่าการระคายเคืองตาบางครั้งเนี่ยเกิดขึ้นข้างเดียวหลังทำเลสิก มันผิดปกติหรือเปล่าหมอก็จะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะบางทีเราอาจจะเกิดอาการระคายเคืองข้างหนึ่งบางทีเราอาจจะเกิดสองข้างแต่ส่วนใหญ่นะเราจะเจอเป็นข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่งเสมอไม่แปลกนะคะไม่ต้องตกใจหยอดน้ำตาเทียมเข้าไว้ก็จะช่วยลดความระคายเคืองได้ค่ะสองข้างไม่จำเป็นต้องเท่ากันในเรื่องของน้ำตาเทียมที่แต่ละศูนย์ให้มานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยี่ห้อหนึ่งที่ให้ใช้มากในช่วง1 เดือนแรกๆเราจำเป็นต้องใช้น้ำตาเทียมตัวนี้หรือเปล่าแล้วจะเปลี่ยนได้ไหมหมอก็จะเรียนว่าหลังทำเรามักจะให้น้ำตาเทียมกลุ่มที่เป็น hyaluronic acid มันมีหลายยี่ห้อด้วยกันเหตุผลที่เราให้น้ำตาเทียมกลุ่มนี้ในช่วงแรกเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีความหนืดที่สูงเกาะอยู่ในตาได้นานทำให้ภาวะตาแห้งนั้นดีขึ้นเร็วที่สำคัญคือ hyaluronic บางตัวเนี่ยช่วยเรื่องของการหายของแผลด้วยจึง เลือกที่จะใช้ hyaluronic ในช่วงแรกแล้วหมอจะปรับเป็นตัวอื่นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณหลังใช้1 เดือน แต่ จะสังเกตว่าหมอจะมีรูมให้หมอส่องตาดูก่อนนั่นคือว่าถ้าเราส่องตาคนนี้แล้วยังแห้งจัดก็คงจะต้องใช้กลุ่มที่เฮฟวี่ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าส่องตาดูแล้วดูดีขึ้นมากไม่ค่อยแห้งแล้วจะเปลี่ยนเป็นตัวที่อ่อนหรือว่าบางไปได้เสมอเลยค่ะหลักการก็คือว่าต้องตรวจตาต้องดูว่าภาวะตาแห้งนั้นเป็นอย่างไรแต่ถ้าอยากจะถามตัวเลขโดยเฉลี่ยว่าหยอดยากลุ่มเข้มเนี่ยอยู่ถึงเมื่อไหร่เฉลี่ยก็ประมาณ1 เดือนมีคนที่หยอดนานกว่านั้นด้วยนะคะเพราะว่าพอเราส่องแล้วเนี่ยตาแห้งสุดๆก็หยอดนานค่ะเราเจอ 3-6 เดือนได้เลยไม่แปลกนะคะคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เจอก็คือว่าหลังช่วงแรกที่ต้องเช็ดตาแล้วบังเอิญเผลอเนี่ยน้ำเกลือไปเข้าตาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะน้ำเกลือที่เข้าตานั้นก็จะทำให้ระคายเคืองถ้ากลุ่มที่เปิดฝากระจกตาบางทีอาจจะอยากขยี้เราจะต้องพยายามไม่ให้น้ำเกลือเข้าตาโดยการปิดตาให้สนิท ตอนที่เช็ดตา แต่ถ้าบังเอิญมีการเล็ดลอดของน้ำเกลือเข้ามาจะทำยังไง เอาน้ำตาเทียมมาหยอดล้างไล่ก็จะช่วยทำให้ความระคายนั้นหายไปค่ะ ไม่ต้องกลัวจนเกินไปนะคะ แต่ตอนเวลาเช็ดก็พยายามหลับตาให้สนิทก็แล้วกันนะ หลังตื่นนอน ในคนที่ทำสไมล์ทำเลสิกทำ PRK จะเกิดอาการสากที่ตาเหมือนกับว่ามีภาวะตาแห้งมากเลย แล้วก็ต้องหยอดน้ำตาเทียม อันนี้เป็นเรื่องที่ปกติหรือเปล่า หมอตอบได้เลยว่าเกิดขึ้นทุกคนเลยนะคะ บางคนเนี่ยหลังทำมีภาวะตาแห้ง พอนอนบางทีอาจจะหลับตาไม่สนิท ก็ทำให้เกิดภาวะแห้งได้ ซึ่งทางแก้ก็คือว่าพอเราตื่นขึ้นมาเราก็ตั้งใจหยอดน้ำตาเทียม แต่จะเป็นตัวที่เป็น eye drop หรือเป็นเจลนั้นขึ้นกับภาวะแห้งมากแห้งน้อยของเรา ถ้าเราแห้งมากเราอาจจะใช้เจลก็ได้ ใช้เจลตั้งแต่ก่อนนอนถมให้เต็มตา แล้วตื่นขึ้นมาก็หยอดก็จะช่วยเรื่องตาแห้งนี้ได้ สรุปอาการนี้เกิดจากภาวะตาแห้งที่เกิดขึ้นหลังรักษาสายตา แก้ไขได้โดยการตื่นขึ้นมาแล้วหยอดน้ำตาเทียมก็จะทำให้สบายตาขึ้น และก็เป็นกันทุกคนไม่แปลกอะไรนะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ เราจะเจอบ่อยเลยที่คนไข้บอกว่าพอหลังจากหยอดน้ำตาเทียมหรือว่าหยอดยาแก้อักเสบแล้วมีการแสบตา ก็เกิดจากได้จาก2อย่างนะคะ อันแรกก็คือภาวะตาแห้งของเราเองนะถ้าเกิดว่าเราหยอดแล้วเรารู้สึกว่าแสบตาไม่สบายตาให้สงสัยไว้เลย ก็หยอดน้ำตาเทียมเยอะขึ้น อันนี้มันก็เกิดจาก pH ของยาเมื่อผสมดุลกับ pH ของน้ำตาเราก็เลยทำให้เราแสบตาได้ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือการหยอดน้ำตาเทียมที่ไม่สม่ำเสมอของเราเอง บางครั้งหมอบอกว่าช่วยหยอดทุก2ชั่วโมงนะ ทุกชั่วโมงนะ แต่เราทำได้ไม่สม่ำเสมอ อาจจะมีความแห้งในช่วงระหว่างวัน ก็จะทำให้แสบหลังหยอดได้ เป็นเรื่องที่ควรจะต้องสังเกตตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงถ้าเกิดเป็นแบบนั้น แก้ไม่ยากก็หยอดน้ำตาเทียมนะคะ สรุปก็คือว่าภาวะที่เกิดความแสบตานั้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากตาแห้งหรือการหยอดตาที่ไม่สม่ำเสมอ ก็จัดการซะนะคะ ด้วยน้ำตาเทียมอาจจะเป็นฟอร์มยาหยอดที่หนืดหรือเจลก็ได้นะคะคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่เราพบได้บ่อยมาก และมีความเกี่ยวข้องกับอาการที่เกิดขึ้นหลังทำเลสิกและสไมล์หากคุณสนใจที่จะถามคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากมาทาง inbox ได้ เราจะได้รวบรวมแล้วก็เอามารวมกัน grouping ทำให้คนอื่นได้เรียนรู้ร่วมไปกับเรานะคะ จะได้มีการรักษาสายตาที่ออกมามีคุณภาพ สมกับที่คุณต้องการค่ะ